สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาในสุดสีแดงอีกแล้ว อาจารย์โทรมา อาจารย์ได้ไปฟังน้ำกันค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจสิจำเสียงได้เด้อค่ะเด้อจำเสียงได้อยู่เจ๊แดงก็จำเสียงเพิ่นได้อยู่ เนาะงวดก่อนเพิ่นมาให้ก็มันก็เลขเป่าเลขตองก็บ่ถูก นะคะ แล้วก็เพิ่นก็ ต้องมีสูตรหวยในมือเพิ่นล่ะนะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดถึงอยากแบ่งปันเนาะค่ะฟังฟังเพิ่นไว้ในเด้อค่ะเพิ่นสิได้มาตัวใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่ แล้วก็สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะครีมหนึ่งชุดพันสามร้อยบาทแถมลอตเตอรี่ตอนนี้หกแปดอยู่ในมือเจ๊แดงหลายใบก็เป็นรางวัลที่หนึ่งบ่เลข แต่ก็บ่แน่เด้นะอาจมาล่างก็ได้เนาะเจ๊แดงเหมามาหลายๆหกแปดนั่นนะ แล้วก็ติดแปดก็พอมีอยู่ แปดศูนย์เก้าแปดบ่อันหนึ่ง
เลขของผมเป็นอย่างนี้นะคุณแดงข้างบนเนี่ยสิบสองหาง อ่าสามตัวหรืออ่าสองตัวกับสิบสองหางเนี่ยถูกตลอดแต่ยี่สิบกว่างวดแล้ว สามสิบกว่างวดก็ยังไม่เห็นลดครับ งวดนี้วิ่งเจ็ดบนดับสี่บน อ่าวิ่งห้าล่างดับดับแปดล่างห้านี้ของผมมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม แล้วก็มีหนึ่งห้า อ่าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแต่ว่าเด่นสุดก็คือศูนย์ห้ากับห้าสองห้าสามมีมีแค่สามหางเองครับ
เด่นสุดตัวไหนนะ
ศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้าค่ะ
ครับแล้วตัวรองมาก็มีห้าสองกับห้าสามมีแค่นั้นนะครับ
ห้าสอง
ข้างล่างนะครับ
ห้าสามล่างนะคะ
ครับครับถูกต้องครับออกได้งวดแล้วก็ งวดแล้วก็หนีไม่พ้นครับตกหนึ่ง
ใช่ไหม
ของเราตรงๆทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าพูดถึงว่า อ่าเจ๊แดงไม่ไม่มาฟังผล นั้นไปเนี่ยคิดว่าหวยผมถ้าให้หกหางนี่โทษนะครับมันเข้าสองหางมันหลุดครับมันเบิ้ลมันหาบ นะแต่ถ้าว่าให้ให้สองตัวด้วยเนี่ยคุณแดงถูก อ่างวดนี้งวดนี้เนี่ยผมเก้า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 เจ็ดนะครับแล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าออกทั่วท้องเส้นน้อยถ้าไม่จริงอย่าผมไปหากินขึ้นไม่โกหกคุณแดงครับ
อืม
ผมอายุตั้งเจ็ดสิบแล้ว ผมไม่ใช่อายุ บาทสองบาทอายุเจ็ดสิบหกแล้วครับตอนนี้คุณแดงก็เข้าใจ ผมไม่ซีซั่วพูดครับแล้วอย่างหนึ่งถ้าผมไม่ดีจริงหนังสือหวยเขาก็ไม่ไม่เอากับผม เลขซองเขาก็เอาไปขายไม่ได้ครับ
ใช่ไหม
เป็นระยะหนึ่งสักสี่ห้างวดก็จะรู้ว่าเข้ากี่งวดรู้เลยครับ
ฟังก่อนค่ะ
ถ้าเลขไม่เบิ้ลแน่
เอาเนื้อเนื้อข้างล่างมาตัวไหนฮะ ฟัน
ข้างล่างนี่ของผมมันมีอยู่สามหางที่นึงมันมีหกหางแต่สามหางเด่นก็คือห้าสองห้าสามกับศูนย์ห้าครับ
ค่ะตัวรอง
แต่เด่นสุดนี่คือศูนย์ห้าครับเพราะว่าคงจะออกศูนย์หลักสิบงวดนี้ครับ
เอาบนทีนี้บนเน้นๆมาเลยค่ะ
บนเน้นๆนี่ก็มีสองหางที่เน้นก็คือ อ่า แปดห้าเจ็ดนะครับแล้วก็แปดเจ็ดสองครับ
เอาสองตัว
อ่าอ่าแล้วก็สามตัวกับตัวเจ็ดอ่าห้าสองครับสามหางครับที่ที่
สอง เอาสองตัวเน้นๆเลยค่ะเอาสองตัวเน้นๆเลย
ออกชัวร์ที่สุดเลยครับ
จับสองคู่จับคู่สองตัวค่ะ
จับคู่สองตัวก็มี อ่า ผมมีมันมีห้าหางนะครับมันทิ้งไม่ได้เลยเจ็ดสองเจ็ดสามห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดแปดแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
ห้าหาง
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสาม ห้าเจ็ดเจ็ดห้าอ่าแล้วก็เจ็ดแปดแค่นั้นเองครับ
ห้าเจ็ด เจ็ดแปด
อันนี้ถูกแน่นอน
สี่สี่คู่
ถ้าเจ็ดหลักสิบของผมเนี่ยแต่ถ้ามีมีมีสับตัวกลับได้ก็คือเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับ
เอาแปดสองแปดสามแล้วค่ะ
แปดสองแปดสามนี่มันเป็นตัวรองครับมันเป็นหลักแปดนี้มันมีสองคะแนนนะแต่เจ็ดนี่มันสี่คะแนนมันสูงกว่า
อืม อ๋อ ค่ะ
ครับมันจะต้องออกเจ็ด
อ๋อ
ถ้าไม่ตัวเด็ดที่สุดที่จริงมันเป็นเจ็ดสองครับตามธรรมเนียมมันแต่ทีนี้เจ็ดสองเนี่ย มันยังไงล่ะฮะมันหลักร้อยมันใส่ มันใส่หกเจ็ดแปด เก้านะครับไม่ยังมีสองเจ็ดสองก็ออกได้นะครับเบิ้ลนะอาหาร ครับ ยังได้แต่ทีนี้ผมก็ไม่ใส่เพราะว่า
อืม
สองตัวเรามันถูกอยู่แล้วครับหนีไม่พ้นครับเจ็ดสอง อ่าเจ็ดสามเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดอันนี้ถูกแน่นอนห้าหาง ไม่ผิดพลาดครับนะฮะ แต่สามตัวบนที่ให้หกหางไปเนี่ย
ค่ะ <coughs>
หางหางที่ว่ามันกลับได้ automatic ได้ก็คือ แปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดห้าหรือห้าเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดครับตัวนี้เด่นที่สุด สองตัวลงให้เขาด้วยครับมันห้าหางครับ
ห้าหาง
บอกเขาวิ่งเจ็ดด้วยครับเจ็ดหลักสิบ บอกเขาวิ่งเจ็ดไม่ต้องบอกเจ็ดหลักสิบเพราะมันห้าเจ็ดเจ็ดห้ามันกลับอยู่ตัวหนึ่ง
วิ่งเจ็ด อืม
อ่าบอกว่าวิ่งเจ็ดแกนพอแล้วครับ
วิ่งเจ็ดบนนะ
ครับเจ็ดบนครับ
วิ่งเจ็ดบน
แล้วก็ให้เขาดิเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าสอง แปดอ่าห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองหกหางแล้วก็สองตัวบนแค่นี้แล้วแล้วตัวล่างให้ตัวล่างให้เขานี่ก็คือห้าสามกับศูนย์ห้าได้ครับสองหางพอก็ได้
อืม ห้าสามกับศูนย์ห้าพอเนาะสามตัวห้าสองอีกตัวหนึ่ง
ครับครับถูกต้องครับสองตัวล่างครับ
เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้ เอฟ ซี นะคะ
ครับครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะขอให้ถูกนะงวดนี้นะจะได้โทรมาอีก
ครับ ถูกแน่นอนเจ๊แดงแต่ไม่ถูกก็
ถ้าไม่ถูกไม่ต้องโทรมานะ
ถูกไม่ถูกก็ไม่ต้องไปโชว์ฝีมือแล้วเลิกคุยแล้ว
นะ
พักเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายแล้ว
นะคะ
โชว์ถ้าติดแล้วเดี๋ยวเอางวดหน้าก็เอาใหม่ครับ
โอเค
เหลืออยู่แค่สองหางผมอัดให้ ถูกจังๆนี่ก็หลายคนแล้วครับ
นะคะ โอเค
อ่าครับเวลา
รอบนี้ขอให้ถูก
เวลาหัวจะออกเหลืออยู่วัดอ่าเหลืออยู่ไม่เกินสามวันนี้โทรมาถามปุ๊บเลยได้เรื่องเลยผมเน็ตให้เลยครับ
ถ้าถูก ถ้าถูกชุดที่อาจารย์ให้นี่อาจารย์แน่มากเลยนะแน่กว่าเพื่อนนะ อ่าโอเค
ครับถ้าถ้าหกหางเนี่ยชัวร์เลยครับแปดสิบปีเลยกล้าพูดได้เลยว่าหกหางที่ผมให้เที่ยวเนี่ย
นะคะ แปดนี้มีแปดสองแปดสามสามแปดแล้วก็แปดเจ็ดนะข้างข้างบนนะเออข้างบนรองตัวรอง
อ่าเข้า อ่าข้างบนเนี่ยเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามอาเจ็ดแปดครับแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
ถ้าแปดมาได้เที่ยวนี้ก็คือแปดหลักหน่วยครับ
เป็นหลักหน่วยสองแปดสามแปด
ครับครับ
เจ็ดแปดใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
โอเคขอให้มานะคะ
อ่ามาแน่นอนคุณแดงไม่ต้องห่วงหรอก
ค่ะขอบ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยผมถ้าไม่ดีจริงผมก็ยืนหยัดถึงสามปีกว่าไม่ได้หรอกครับไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่ต้องคุยแล้วครับ
โอเค
ถ้าเที่ยวนี้ไม่ถูกก็ไม่ต้องคุยกันแล้วจบนนเดียวครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ หมดเวลา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะเอาท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะค่ะ มาเบิ่งแนวทางของเพิ่นกันแล้วกันเนาะ เอาไว้มองมองเอาไว้เสี่ยงโชคดลใจ ผู้ใดก็จัดบ่ดลใจก็ขัดใจก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะตัวเลขอาจารย์มังกรฟ้าค่ะท่านผู้ชม บนเจ็ดนะคะ วิ่งเจ็ดตัวเดียวเจ็ดสองเจ็ดสามห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดแปดค่ะ จับคู่ข้างบนสามตัวค่ะเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าสองแล้วก็แปดห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดแปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองค่ะท่านผู้ชมห้าสองห้าเจ็ดเจ็ดสองนะคะสามตัวนึงได้ล่ะห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดเจ็ดสองแค่นี้สี่ตัวเนาะห้าหนึ่งห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดสองแค่นี้ละมั้งเนาะกลับตัวนะคะเนาะนะคะเจ็ดหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวข้างล่างก็ห้าค่ะศูนย์ห้าห้าสองห้าสามเน้นที่ศูนย์ห้านี่สามตัวเพิ่นก็เน้นห้าสองห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองค่ะนะเจ็ดสองห้าสองว่าห้าสองอีกตัวหนึ่งบ่ได้ใส่บ่ห้าหนึ่งห้าสองแต่ว่าเพิ่นเน้นแค่นี้เพิ่นเอาหลักเจ็ดค่ะ ข้างบนติดเจ็ดไงคะเนาะล่องแปดค่ะก็สิแปดสองแปดสามแปดห้าห้าแปดแปดเจ็ดนี่ค่ะข้างละข้างบนนะคะติดล่องแปดล่องแปดนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ออกบ่เบิดเพิ่นสิว่าเพิ่นบ่ถูกได้ลองแปดลองแปดค่ะลองแปดเนาะลองแปดถ้าบ่มีเจ็ดก็สิออกตัวรองคือแปดค่ะแปดสองแปดสามแปดห้าแปดเจ็ดนะคะเนาะถ้ามาแปดของเพิ่นเนาะข้างล่างก็มีเท่านี้แหละค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อทุกอาจารย์ทุกครูบาอาจารย์ จะให้ถูกทุกอาจารย์คงเป็นไปไม่ได้นะคะกะขอสำคัญเลขวิ่งเพิ่นถือเนี่ยก็มาประกบกันค่ะ เจ้านั้นมาเก้าเจ้านั้นมาแปดเจ้านี้มาเจ็ดประกบกันไปเลยนะคะเนาะเอาแล้วแต่จะพิจารณาล่ะว่าเจ๊แดงแนวคิดไผแนวคิดมันเจ๊แดงฟังข่าวว่าห้ามกดลิงก์ต่างๆเด้อท่านผู้ชมบ่ว่าลิงก์อิหยังทั้งสิ้นใครส่งลิงก์ลิงก์ไปก็ช่างห้ามกด ไม่ว่าการไฟฟ้าไม่ว่าไปรษณีย์ไม่ว่าแฟกซ์ไม่ว่าอะไรทุกอย่าง ห้ามกดลิงก์เด็ดขาดเนาะทุกมื้อนี้โอนเงินกันทางอากาศ โอนจากบัญชีเจ้าของเข้าบัญชีเจ้าของอีกธนาคารหนึ่ง โอนชื่อของเจ้าของอยู่แต่ว่าเงินหายไปเข้าบัญชีคนอื่นเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงบ่เคยกดลิงก์จักเที่ยมีแต่กดบล็อกมีแต่กดออกเห็นเห็นลิงก์มาให้กดเข้าจั่งซี้เจ๊แดงลบทิ้งเลยลบทิ้งลบทิ้งโลดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าอยากซื้อสินค้าก็โอนลิงก์เข้าไปบัญชีอื่นที่ไม่มีแอปเราก็เราจะไปกดบัญชีอื่นเอาเนาะค่ะเนาะหรือไม่ต้องกดเลยดีที่สุดเจ๊แดงก็ไม่เคยกดนะเนาะอย่าห้ามกดลิงก์เด็ดขาดค่ะท่านผู้ชมอย่ากดเป็นเด็ดขาดถ้าท่านผู้ชมมีแอปอยู่ในมือถือหรือมีข้อมูลอิหยังก็อย่ากดเพราะเขาจะเอาข้อมูลเราไปทำไม่ดีมีร้ายไม่ว่าข้อมูล ไลน์ ข้อมูลเฟซข้อมูล Facebook เนาะค่ะถึงจะบ่มีแอปก็อย่ากดเข้าไปค่ะลิงก์ทุกวันนี้มีแต่ลิงก์ดูดเงินเนาะค่ะเอาบ่ว่าแฟกซ์มาบ่อยไปรษณีย์มาบ่อยก็มีเด้อธนาคารนั่นเออลูกหลานบ้านเจ๊แดงนี่ล่ะค่ะอันเพิ่นเพิ่นยืมเงินธนาคารในทางลิงก์แหมยืมได้แล้วอนุมัติได้แล้วเขาว่าให้ปะหน้าบัญชีสามหมื่นว่าซั่นสิได้เงินห้าห้าสองแสนสามแสนคืนมาจะโอนเงินสามแสนจะเด้งเข้าเลยว่าซั่นกดเฮาเข้าไปนี่เงินเก่าในบัญชีก็หายเงินที่กดไปกันก็หายเขาบอกว่าต้องโอนมาอีกแล้วมันจะเข้าบัญชีอัตโนมัติว่าซั่นเลยบ่โอนค่ะเลยไปแจ้งความค่ะเนาะนี่ก็ความรู้เทิงใหม่เทิงเก่าล่ะรู้อยู่ก็บางทีก็เผลอไผลความอยากได้เนาะยืมง่ายเสียเหลือเกินในลิงก์น่ะของธนาคารอย่างดีแต่จริงๆแล้วถ้าเข้าธนาคารกว่าสิผ่านเป็นเดือนเป็นปีพู้นเด้อค่ะเด้อให้หาหลักฐานโน่นนี่นั่นกว่าสิยื่นผ่านใช้เวลาเป็นเดือนหลายเดือนเนาะค่ะแต่นี่ทางลิงก์คุณผ่านเลยโอนเงินมาปะหน้าบัญชีก่อนว่าซั่นโอ๊ยเจ๊แดงก็ขอเตือนท่านผู้ชมเด้อค่ะเอ่อแจ้งความกันเต็มโรงพักหนึ่งบ่มีแต่เฮา <laughs> เอาเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ